ที่อยู่ในโซนผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะ ลายผ้าก็จะเป็นเอกลักษณ์สวยงามนะคะ กลุ่มชัยมหานะคะ กลุ่มทีจตุวันไทยซื้อนะคะโหลายผ้าเลือกสวยงามมาก ฝ้ายทำมือนะคะ กลุ่มผ้าทอย้อมครามบ้านคำปนีนะคะ จังหวัดยอง ของ จากจังหวัดนราธิวาส มาบาฮาเฮนบาซานะคะ ทางเกินผ้าสุดท้ายเลย ยา
ไหว
นะคะ
ยังไม่
กลุ่มลูกตาล
ที่อัพามากเลย
ผ้าทอลายเมืองเป็นเมืองทองที่ต่างนะคะ แล้วด้านในอะค่ะด้านในที่เราพาชมไปก่อนหน้านี้ เขาจะมีให้ลงทะเบียน สามารถรับหนังสือเกี่ยวกับลายผ้าในโซนนี้ได้เช่นเดียวกัน สวยสดงดงามเลยแต่ละชิ้นนะคะ
ยังไงเราก็เลือกซื้อ หาของได้นะคะ สินค้าเรามีหลากหลายค่ะเข้ามาดูก่อนได้ค่ะหรือว่าถ้าอยากได้ของพรีเมียมชิ้นไหนเอารายละเอียดของเราเลยนะคะ